สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องโอ๊ดเยาว์ชาแนลครับผมวันนี้สิพาพี่น้องมา เบิ่งกัน เดี๋ยว
เบิ่งของตกแต่งบ้านสวนนิลุยชาแนล
มายกกระท่อมครับมายกกระท่อมลุงซอยไอ้คุณตอบนิลุยชาแนลครับ แล่นมาไกลเป็นความจริงแล้ว
เอาเนี่ย โอ๊ย
โอ้แม่มัน
ย่ามแรงมากกับสิปลูก
พี่น้องพี่น้องแน่น
เขาจะเอาลงเขาจะเอาลงมาอย่างเขาจะเอามากเขาไม่ได้กินแล้ว
นี่ใส่ราคาอยู่ นี่ใส่ราคาอยู่
กำลังเป็นรูปเป็นร่างนะครับกำลังเป็นรูปเป็นร่าง ไปเฟยมา
ไปเก้าเก้า
แนวกัน
เออยุ้ยพูดถึงว่าเอาสู้หนีไปไหนไม่หนี
แทงแทงบ่
ห้อยลูกสาวขี่
กำลังเป็นรูปเป็นร่างครับผมกำลังเป็นรูปเป็นร่าง
โอ้ย เย้ไก่บนบ้านเนี่ยกระท่อมน้อย กระท่อมน้อยปลายนา
ถามมันช่วยนะครับสิไว้คุณว่า
เจ้าของ
ให้หยาคือเพิ่ง
เจ้าของแลนด์มาร์คบ้านสวนนิลุยชาแนล
ขี่มาแห้งเลย
ให้หยาเพิ่งเหมือน
คนดังคนดังกินหรือไฟเอ้า คนดังกินหรือไฟ
สาวออมแอม
ไฟครับ
อันนี้สาวออมแอม
สาวเขาเจ้าสาวสารแห่หน้าบ้านนี่ละ
เย้
วันนี้มายกซอยพี่น้อง มายกซอย
พอดีว่านางสาร
โอ้ยเมือด
ตั้งยังสี่อยู่จอนะจอวันหมด
เป็นเครื่องรีเฟอร์เสีย
ตกเด้อ
ได้ได้สบาย
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว
ดูไปซอยสาม
ผมงานไม่ดีทับก้อนนะไม่เป็นอย่างดอก
ว่าตกไปยังไง อย่าลงมาเดี๋ยวว่างก่อนก็ได้ครับ ว่าตกลงไปยังไง
ไม่ตัวนี้เดี๋ยวลงไปทำอย่างเงี้ย แค่ขังสิ
ข้างยกเรียวเลย
เอาลงเอาลงเอาลง ย้ายท้องกันขึ้นแค่ข้าง
แข้งข้างมัน
โอ้จะไปกี่ข้าเจ้า
เอาลงคุณเอาลง
ซอยได้ว่าข้างจอ
ตู้หนังย่องกูหันโต๊ะกันเนาะ
เอา
ข้าตะหยอกเนี่ย
เรียนกันว่าได้บอกไปกันยัง
ยังก่อน
ตั้งหันหน้ามาพี่เด้อ
ตั้งไปมันป่าได้เป็นบ่อดิจะว่าแต่เป็นป่า
ตั้งหันหน้ามาพี่ค่ะ
อันนั้นท่านไหนนะครับ
อันหนาทางไหนครับ
หันหน้ามาทางพี่ค่ะ
เอาไปสนทั้งคุณ
แมน
เอาตัวนี้ว่าคือวันนี้ ไว้บ่ได้มึงค้ากัน กูเอาไปเอาไปกู ไป
ตกเป็ด
จริงๆคาซิเฮตซาร่าอาโอซาลูอีกอยู่ค่ะแต่ว่าเอาตัวนี้มาตั้ง
ตกกับว่าปลาดินดอกว่า
เอาตัวนี้มาใช้ไปก่อนที่เฮดโอซาลูอีกอยู่
โอ้ยสรู้เลย
คือฝนก็สิบ่อันข้าวเดียวติ
นะครับผมที่พูดแห้งแหนครับ
บ่
มันนี่พยานน้ำ
สร้างเอา
ปลาตัวนี้ปลามันเป็นน้ำ
เลี้ยงเอาใหม่
เลี้ยงปลา
แล้วไม่นิ้นดอกก็เป็น
แป้นพังก่อน
เดี๋ยวกูมาตีหมองนั่งให้
แป้นพังก่อนอันใหม่
บ่พังบ่พัง
บ่แอม
เป็นปลาที่ดอกบ่เป็นแล้วก็
ว่านี่แม่แป้น
มี
ตีหมองนั่ง
เกี่ยวกับการคนข้างใน
ตีจังไดอ่ะ
บ้านนี่
เอามาเฮ็ดเนี่ยคันเฮ็ดเป็นน่ะนะ เอาจะสิบ่เฮ็ดหยังน้อแม่
ยังคือเก่าอยู่ก่อนดอกบ่เป็นด้วยปั๊มยังเลี้ยงมาคือเก่าอยู่บ่มีดอก ตากฝนตากแดดเดี๋ยวที่
ไม่อันนี้บ่ บ่อยพางไม่อันนี้
ไม่นี่แหละดอกเป็น แล้วก็จะขึ้นว่า
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิง ศาลาน้อย เอาไปไว้ปลายนาพูนกระท่อมปลายนาพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ากำลังเสียวลง อันนี้เป็นศาลเอ้ยเป็นกระท่อมกระท่อมน้อยเอาไปไว้บน กระท่อมน้อยปลายนา นี่ลุยบอกว่าเสียวไว้ถ้าไทยนิทานกล่อมถ้าเบิ่งกันต่อไปพี่น้อง มันอันใหญ่เติบนักนำ <laughs> นี่ไปเอิ้นเขาเจ้ามาเอาลงซอยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้จังรอเบิงว่าเอาลงแล้วไปตั้งไว้มันสิงามส่ำใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นสะพานไม้สะพานไม้ย่างเข้าไปเด้อพี่น้องแล้วก็จะมีศาลา เขาเอิ้นศาลาอิหยังวะศาลาเรือนไทยบ่ ศาลาริมน้ำอันนี้เป็นไร่นาเดี๋ยวเพิ่นก็สิปลูกข้าวก็สิเขียวขจีเต็มนี่เด้อพี่น้อง เป็นศาลา แล้วพี่น้องงามบ่ แลนด์มาร์คของนิลุยชาแนล เนี่ยค่ะมันจะเฮ็ดตีเป็นม้านั่งม้านั่งขึ้นสองข้างค่ะงามบ่ งามบ่พี่น้อง เป็นม้านั่งอันนี้เป็นเปลไว้เพิ่นซื้อมาไว้ท่า ให้ปู่เพิ่นนอนเล่นเบิ่ง YouTube อันนี้ก็เป็น เจ้าอันนี้หยัง เป็นม้านั่งคือกัน เฮ็ดจากไม้มันป่าค่ะถูกแดดถูกฝนทนแดดทนฝนถูกฝนแฮ่งแน่นเพิ่นว่าอันเนี้ยเวลาถูกฝนมันก็แฮ่งสิแน่นเนื้อมันก็สิแน่นเข้ามันก็จะบ่เปื่อยบ่ฟูเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่มีหลังคามุงแหมหม้องนี้มันจะเป็นคล้ายๆคือดาดฟ้า <laughs> นั่นค่ะ มันจะเป็นเนี่ยค่ะ เวลายามมื้อแลงมาลมเย็นดีคือหยังนี่พี่น้องบรรยากาศแบบน่านั่งแรง งามบ่พี่น้อง ลูกสาวข้อยมาเห็นนี่ก็สิบ่ไปไสดอกก็สิมานั่งเล่นอยู่นี่เบิดมื้อบ่ไปไสดอกคือลูกสาวข้อยน่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งศาลาโอ๊ยเราไปเบิ่งไอ้บ้านกระท่อมน้อยที่เพิ่นเอาลงแล้วมันงามส่ำใดพู้นค่ะศาลาน้อย กระท่อมน้อยปลายนา ลุงลุยบอกว่าสิเอาไว้ท่าถ่ายคลิปเอาไว้ถ่ายนิทานก่อนงามบ่พี่น้องเป็นตาอยู่บ่เดี๋ยวตามไอ้คันแทหม้องนี้เพิ่นก็สิปลูก เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิปลูกเป็นไอ้ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันสุดทางย่างเลยค่ะนี่ เป็นทางย่างเป็นทางย่างไป เป็นทางย่างไป ปลูกดอกทานตะวันเป็นคันแทใหญ่ค่ะเพิ่นพ่อเลาเอาดินไอ้จ้างเขาเจ้าเอาดินมาใส่เป็นทางย่างไปพู้นไปสุดก็สิเป็นกระท่อมปลายนาเดี๋ยวเพิ่นปลูกข้าวปลูกหยังแล้วคลิปต่อไปเราสิมาให้เบิ่งว่ามันเขียวมันงามส่ำใดพี่น้อง งามบ่
ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาถามเจ้าของบ้าน
เอาอะไรนะ
นิลุยชาแนลแลนด์มาร์คครับผม ว่าความคืบหน้าฮอดไสแล้ว ราคาจักบาทแน่ที่สั่งมานี่ไปพี่น้องไปเบิ่งเอาว่าแล้วครับถามคุณอยู่นะครับผมว่างบประมาณนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชิ้นใดจักบาทเท่าใดแน่
สวัสดี FC
สวัสดีค่ะสวัสดี FC โอ๊ดเยาชาแนลนะจ๊ะมื้อนี้กะความคืบหน้าของบ้านสวนกับมีศาลากลางน้ำมีเปสองอันซิ่งซ่าละกะกระต้อมหัวไฮปลายหน้าไว้สำหรับงอปลากับรจนาไว้ทาทาย
สวัสดี FC โอ๊ตเย้าครับ
โอ้งอปลารูปรอย
คลิปไว้ทาทาย
บอลถอดได้ครับบอลถอดได้ครับ
นิทานกล้อมให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง
ยังบ่ถอนบ่โอ้
ครับ
ตอนนี้กะเทิงศาลานี่เทิงของที่สั่งมาคาดว่าเทิงไฟจอบาดาล800,000ล่ะค่ะ ตอนนี้เบาโต
แสนสาหัสเออเก็บขึ้นมาได้
คึด หลายคึดหลายหาเงินนี่หายากยากบัดหาใส่นี่ข้าวเดียวเบิด100,000
แลกกับความสุขครับความสุข
คึดหลาย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ เพื่อความสุขคนรอบข้างเพื่ออยากได้ปู่มาอยู่นำจั่งซั้นจั่งซี้เพื่อที่จะมีต่อไปก็ไว้ให้พี่น้องนั่นล่ะค่ะมาเยี่ยมมายามพอได้อยู่พอได้เซาไปค่ะไปเบิ่งซิงซ่า
มาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องเห็นแดดสิบ่นั่งอยู่หม้องในโฮมนี่เย็นครับเฮ้ยพี่น้องบ่ขึ้นในบ้านเด้
เย็นบ่คือในบ้าน
เย็นมากจะบอกให้
ลมสวยๆอยู่ตรงไหนตรงหน้าบรรยากาศบริสุทธิ์ดีเนาะ
ครับ เย็นครับผมเย็นครับไปพี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้อง หมองนี้ก็จะเป็นหมอง ถ่ายคลิป <laughs> บรรยากาศดีนะ เป็นไงพี่น้อง มานี่นี่พี่น้อง มาย่ามเขานี่คือปลูกเขานี่เขียวหย่องๆเลยนี่เป็นตะเบิงเถอะเด้ ก็เห็นอยู่ตัวพี่น้องย่ามไปกินร้านอาหารที่เป็นมีเขาไม่ยังเป็นสลาหน่อยอยู่กลางหน้าสิ ปลูกเขาขึ้นงามครับหมองนี่ มันเบิดเขาแล้วบางก็สิไถปลูกไอ้ ปอเทืองพี่น้องดอกเหลือง งามพี่น้องงาม ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ตยาว Channel ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจกันนะครับผมฝากเบิ้งกันโดนๆครับผมหากันโดนๆพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ฮักกันนะครับเด้อ ครับพี่น้องคลิปนี้กะ เอาไว้ท่านี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมมาถ่ายเบิ้งอีกความคืบหน้าเดี๋ยวสิมีบ้านเรือนไทยหลังราคา160,000 170,000นะครับมาตั้งผมจะมาถ่ายพี่น้องเบิ้งอีก ครับผมจะได้คลิปนี้กะเอาไว้ท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ